แม่พี่เพลินฟังแม่พี่เพลินไปเอาพี่เป็ดในตะกร้ามาให้แม่ก่อนพี่เป็ดตัวไหนก็ได้ไปในตะกร้านะพี่เป็ดเหลืองนะพี่เป็ดเหลือง yes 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 เบาๆแค่นี้แหละอ่ะ บริหารสมองก่อนนิดนึงอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอ่ะโอเค เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ลงไปกินข้าววันนี้เดี๋ยวให้กินไอติมด้วยนะแม่ทำไอติมให้นะลงไปกินไอติมด้วยเอาตุ๊กตาลงไปเลยอ่ะตุ๊กตาโอ๊ะ แน่ แน่ กินไหมข้าวอ่ะงั้นก็ดึบปะดึบให้อิ่ม อ่ะอิ่มยัง อิ่มยังอิ่มไหม เดี๋ยว อย่ามาเหวี่ยงมาวีน เดี๋ยวอดเดี๋ยวให้ดึบให้ อิ่มไปเลยได้ไม่เปลืองอาหาร แม่ไป เดี๋ยวจะโดน ไปเลย ต้องรอแล้ว จิ๋วหลิว จิ๋ว จิ๋วหลิว จิ๋วมาหาแม่ จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วแหกขี้ตาตื่นมาแต่เช้า อ่ะไป มันไม่ค่อยอยากจะฆ่ามันฆ่าไม่ได้ไง อ่ะไป
นี่อันสา
จิ๋ว ไปรอในครัวไปรอในครัว อ่ะไปเดินนำหน้าไป เดินนำหน้าไปขอวิตามินมาใส่ให้ลูกด้วยค่ะ เดี๋ยว
นี่แครอทแต่ไม่ได้ให้กินเลย
อ่ะมา พี่เพลินนั่งลงอ่ะไม่ต้องหวัดดีแล้วลูกสายมากอ่ะ จิ๋วไม่นะจิ๋วเดี๋ยวจิ๋วไปในครัวกับแม่ไปทำผลไม้กันไปเร็วไปในครัวกับแม่นะฟังมากไปในครัวไปรอในครัวไปทำผลไม้กัน ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น โอ้เห่าด้วยเห็นไหม พี่เพลินไม่ไปเล่นกับน้องอะลูกมานั่งสวยๆทำไมพี่เพลินมานั่งเฝ้าขนมอย่างเดียว
พี่เพลินขี้เกียจ
ป้าจะได้หุ่นเนี่ยหุ่นนางแบบแบบจิ๋วมันเนี่ย เห็นปะเห็นปะเฮ้ยเฮ้ยป้าไม่จับมา เอาลองสเก็ตบอร์ดมาให้มันลองสิขาเขยยิ่งไม่ดีอยู่ ไม่อุ้มไม่อุ้ม อีกไรจิ๋ว อุ้มอีกแล้วไม่อุ้ม ไม่อุ้มเดี๋ยวป๊านี่ ไม่อุ้ม ไม่อุ้มไม่อุ้มให้ป๊าเข็นพาเที่ยวดีกว่านะไม่อุ้มนะไม่อุ้มนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอเคโอ้โหจะอุ้มไม่ได้ <laughs> ไม่อุ้มไม่อุ้มตกตกตกจิ๋ว จะให้อุ้มไม่ได้ โอ้ยตายละ เป็นเด็กเหรอ
เหมือนเด็กแล้วเนี่ย
ว้าย เป็นเด็กเหรอดู
เหมือนตอนเด็กแล้วนะเนี่ยไม่ไหว
เอาป้าลงแล้วลูก เอาป้าเจ็บหลังอยู่เอาลงลงลงป้าเจ็บหลังอยู่พอจิ๋ว พอเอารถเข็นมาเข็นดีกว่า ไม่ใช่นี่ไออาจก็จะให้อุ้ม
ไม่ไหว
พี่เพลินยิ้มสวยๆอยู่ข้างหลังแย่งซีนอีกละ แค่ยืนยิ้มสวยๆก็กินขาดแล้วใช่ป่ะคนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากใช่ป่ะใช่ป่ะมาทางนี้หน่อย โอ้โหโอ้โหขึ้นเลยอะ ขึ้นเก้าอี้เลยอะนั่งนี้คอยนะคอยนะคอย ไอจิ๋วขึ้นไปรอกับพี่เพลินขึ้นไปอยู่กับพี่เพลินเร็ว มาจิ๋วขึ้นมาจิ๋วอึบอึบพี่เพลินนั่งพี่เพลินนั่งคอยนั่งก่อนนั่งก่อนเอาจิ๋วขึ้น คอยนะคอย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 ค่ะ คอยคอยคอยแล้วได้กินแครอทนะ สนใจกับป๊าอยู่ป๊ากำลังเอารถเข็นออกมาเดี๋ยวให้กินแครอท เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยน้องหล่นลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงอ่ะพี่เพลิน เอาจิ๋ว ลงมาก่อนลงมาก่อนพอก่อนพอก่อนมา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 ลงมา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 เย้ ว้าย ว้ายเดี๋ยวจิ๋วก่อน พอก่อนแม่แม่ชอบให้จิ๋วกินแม่ไม่เจ็บมือเร็วไปเร็วๆพี่เพลินขึ้นก่อน ไปเร็วไปขึ้นก่อน จิ๋วขึ้นแล้วไปพี่เพลิน พี่เพลินขึ้นรถเร็ว พี่เพลินขึ้นรถเร็ว เร็วอึ๊บ
เอาเดินขึ้นมา
เร็ว พี่เพลินขึ้นก่อนเร็วไปเที่ยวกัน นะ ลุกพี่เพลินจับหน่อยค่ะไปจับ
เอาเดินขึ้นมา
เร็วๆจะกินขนมอย่างเดียวพี่เพลินอ่ะช่วยแม่ทำคอนเทนต์ก่อน
นี่มาเร็ว
เร็วอึ๊บ
ท้องฝางเปล่า
เอาเร็วๆขึ้นได้นั่งสองคนได้
ขึ้นมาเร็ว
หมาเราสองตัวไม่ถึง100 โล
หันกลับลงมาหันกลับลงมา
อ่ะ ไป ไม่ต้องกระโดดนะ ดูจี้ว่าเทสที่แม่จะพาไปอีทวิว ไปแม่จะพาไปอีทวิวนะ ฮะ ก็เขาการันตีมาว่าได้100 โลลูกเราไม่ถึง100 โล เหรอมันแปะเลยเหรอ <laughs> มันเข็นหลายรอบแล้วมันกี่ปีแล้วตั้งแต่พาเพลิน ไป ตั้งแต่พาเพลินไปเกาะช้างอ่ะทุกคนไปเกาะช้างตอนขวบหนึ่งอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ4 ปีแล้วอ่ะ3 ปี4 ปีแล้วเอาเข็นไปเถอะพังก็พังไป อ่ะไป ไป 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 คิดดูไปถึงเกาะช้างวันละรถเข็นคันนี้ ทนไหมล่ะ
แล้วเนี่ย
3-4 ปีอะตอนพาเพลินขวบหนึ่งอะ เราไปเกาะช้างเมื่อ3 ปีที่แล้วครั้งแรก3 ปีจะ4 ปีแล้ว
ไอ้นี่ก็อยากจะยืน
เออมันชอบยืนมันทรงตัวดีมากไอ้จิ๋วอะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม
ไหน
ถึงยังคะท่านผู้ชม
ไม่โดด
ไม่โดดนะจิ๋ว เอาไปนั่งให้แม่ถ่ายรูปสวยๆหน่อย มากัดหัวพี่เพลินเขาทำไมวะดูมันหยุดจิ๋วหยุดหยุดหยุด หยุดโอเค เอาใหม่เปิดปิดเปิดปิด
เฮ้ย
อุ้ยเอาแล้ว อะไรวะ
เอ้ย
อุ้ย เอาแล้ว
อะไรวะสองข้างด้วย
อะไรวะ เอาทำอะไรแล้วเนี่ย
สองข้างด้วย
สวยแล้วสวยแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เอาแล้วพี่เพลินเพนก่อนแล้ว
เอาเว้ยก่อนแล้วเว้ย
<laughs> เฮ้ยจิ๋วจิ๋ว จิ๋วทำไงอะ
เดี๋ยวไงวะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับรถป้า
เดี๋ยวเหลือตัวเดียวด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาไงเอาไงเอาไงโอ้ยเฮ้ยหนีเว้ยหนี
สวยแล้วสวยแล้ว เออเออเออเอาแล้ว
ถอยด้วย เฮ้ย
เออเอาไงอะ เฮ้ย เออเอาเข็นเข้าไปใกล้ๆเลย เออเอา
เฮ้ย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 
อะ
ไงไงไหนออกเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วจิ๋วบอกไม่เล่นด้วยแล้วไม่ขำแล้ว
อยู่นี่ เออ เออเออ
เอาไงจิ๋ว
ลงว่าลง
ลงเปล่าลงเปล่า
มาลง
ลงไหม ไม่ลงอีกเห็นไหม
ต่อเลย
อ่ะเอาเข้าไปใกล้ๆลูกตาเลยเข้าไปใต้ใกล้ๆตากบเลย
เฮ้ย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 ไงล่ะ
อ้าวเออ อ้าวเออ
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเอามาดิเข้าใกล้กบดิ นะ
ลงดิดูดิ ดูหน่อยดิเฮ้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วเฮ้ย ทำไงอ่ะ
ไม่ชอบเลย ไหนไหนดูดิดูนู่นน่ะ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย เรียกดิ
เออคุยกับมันดิมันไม่ทำอะไรหนูหรอกอยากลงแล้วอยากลงแล้วจะปีนแล้วจะปีนแล้ว อ่ะไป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 ออกออกออกอ่ะไม่แกล้งไม่แกล้ง
ออกออก
อ่ะไป
แกก็ลงที่ขนู
อ่ะไปลงสิทำไมไม่ลงอ่ะ ขนาดข้อขาสะโพกหลังไม่ดีนะแต่ว่าการทรงตัวดีมากจิ๋วอะ
ไปมานี่มา นี่มานี่มาเร็วเร็ว
ไม่ยอมลงอีก
มาลงมา
ลงมาลูก
เดี๋ยวกระโดดมาเร็ว
แล้วไม่ต้องกลัวกลัวอะไรมาละลงมา
ลงมานี่มา
ลงมาพี่เพลิร์นยังไม่กลัวเลยเห็นไหมอ่ะมาพี่เพลิร์นยังไม่กลัวดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเห็นปะกลัวอะไรมันล่ะลูกเออมันไม่ได้ทำอะไรหนู ดูใกล้ๆดิ เออกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เขาขู่เปล่า
แบตหมด <laughs> มานี่มานี่มานี่เอาขึ้นเป้าจิ๋วขึ้นเป้าเนี่ยรถเก่าพี่แพนด้าเขานะเนี่ย พี่เพลินอยากขึ้นเหรอฝุ่นมันเยอะลูกปลาเขายังไม่ได้ล้างข้างในนี่นี่เห็นเป้าจิ๋วจิ๋ว ไม่เอาละไม่สนละจิ๋วจะขึ้นคันนู้นค่ะ จิ๋วจะขึ้นรถเข็นคันนู้น มันอยากจะขึ้นรถ กินขนมดีกว่ามากินเอารางวัลดีกว่าเอารางวัลดีกว่า รางวัลดีกว่า มาทางนี้มาทางนี้ นี่ค่าตัวเขาที่ขอถ่ายคลิปเมื่อกี้ค่าตัวนักแสดงอ่ะค่าตัวนักแสดงอ่ะไป อยากขึ้นอีก